ฟังหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้ก่อนอื่นต้องสวัสดีครับ เย้ โหวันนี้นะได้มีโอกาสกลับมาถิ่นฐานบ้านเกิดเอาขอเสียงชาวชลบุรีหน่อยแล้ว เย้ งั้นขอเสียงชาวชลบุรีที่สวยมากๆหน่อยแล้ว หลงตัวเองด้วยเออเนี่ยหลงตัวเองแล้วเนี่ยอ่ะขอเสียงชาวชลบุรีที่ หล่อมากเลย มีเสียงผู้หญิงด้วยอ่ะ มีเสียงผู้หญิงด้วย ครับผมวันนี้ก็ดีใจมากนะที่ได้มาร้องเพลงวันนี้เนี่ยแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งนะครับผมเป็นเพลงที่ผมอยากร้องมากเหลือเกินนะฮะเพราะว่าเนื่องจากไปบวชมาอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะครับ กลัวฟาร์มมืดอ๋อใช่ครับฟาร์มไม่ได้เปิดไฟไว้นะฮะกลัวฟาร์มมืดอ่าโอเค <laughs> นี่เดี๋ยวจะบอกว่าไปบวชมาวันนี้นะครับผมเนี่ยดูสิ ใช่ มองข้างหลังเนี่ย เดินผ่านไปผ่านมาบางทีมีคนเอาทองมาปิดนึกว่าลูกนิมิตเออ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนนะฮะนั่นนะเตรียมทองขึ้นมาแล้วนะอย่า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 เตรียมขึ้นมาห้ามเด็ดขาดโอเคครับผมก็ไปบวชมาแล้วได้สัจธรรมมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยจีรังเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออะไรก็ตามแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมได้รับความรักจากทุกคนเต็มที่อย่างนี้เนี่ย ผมก็ จะเต็มที่กับทุกคนเหมือนกันเพราะผมไม่รู้ว่าความรักที่มีให้จะจบลงเมื่อไหร่แต่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ที่เรารัก เป็นแค่สัญญา จะยังคงจะ รักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำว่า ทำให้ชวนฝัน เรารักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบจากเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป เยี่ยมมาก เยี่ยม คนที่รักเหตุผลไม่เคยมี ก็จึงเททั้งใจ คำที่ดีที่ซึ้งฉันฝันใฝ่ ก็ส่งไปให้กัน เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อใด อาจจะเพราะเจ็บปวด หรือรักมากไปก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป อ่ะพร้อมกันหน่อยแล้ว หนึ่งสอง เป็นแค่คำว่า ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อใด อาจจะเพราะเจ็บปวด หรือรักมากไปก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจ กัน ต่อไป ต่อไป Oh, hey, yeah. Oh, ขอบคุณครับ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 นะวันนี้มีปัจจัยไทยทาน โอเค อ่านะครับทุกคนอ่ากรวดน้ำรับพร ใช่ไหม อ่ากรวดน้ำรับพรยะถาวาริวะหา